โอ้โห
เพราะพวกเราคือ The Dream Catcher ผู้ไล่ล่า
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆนะหลังจากที่เราดูรถยนต์กันไปพอสมควรแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมาดูรถมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับนี่มันก็จะมีบูธ Honda นะเรามาดู Honda นะก็คือน่าสนใจแล้วก็น่ารักมากนะครับก็คือเป็น New Dex นะครับหน้าตามันสวยดีนะ ออกทรงแนวแบบว่า Retro ต้องบอกว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมความรู้ยัง รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ก็ดูไว้เป็นน้ำจิ้มนะครับสวยนะนี่มีนายแบบให้เราถ่ายด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวย้อนกลับให้ดูคันนู้นคันนู้นยังไม่ได้ถ่ายนี่ให้ดูเต็มๆรายละเอียดเพื่อมีใครสนใจแบบน่ารักน่ารักนี่แล้วน่าจะแต่งโชว์ด้วยแหละอันเนี้ยนะสวยกันเลยทีเดียวนี่เป็นสายประมาณว่าสายแคมปิ้งได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีชุดเตานะฮะชุดถังน้ำให้เราดูด้วย <laughs> นะเผื่อบรรทุกได้นี่เดี๋ยวมาดูทางนี้ทางนี้ก็มีหลายคันตอนแรกนึกว่ามีอยู่2คันนี่ครับห้ามนั่งด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูสวยนะสีแดงก็สวยอันนี้เป็น Honda นะครับ Honda มาก็จะมีทั้งรถด้วยแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นพวกจุดแข่งอะไรก็น่าจะมีด้วยครับเฮ้ยอันนี้ก็สวยอันนี้อะไรอ่ะ Sprint เหรอ Super Cub Super Cub โอเค เฮ้ยไฟเต้นไฟเต้นแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ไฟ LED ไฟมันเต้น อันนี้ก็น่ารักนะอันนี้ไฟเต้นอีกแล้ว อันนี้ก็สวยนะหันมาทางนี้ดีกว่า นี่ ไฟมันเต้น ก็หลอดมันไม่ใช่หลอด LED ไฟมันจะเต้นเต้นโทรศัพท์ผมก็มีกันไฟเต้นอยู่นะแต่ถ้าเป็น GoPro นี่มันจะ ตั้งได้นะฮะตั้งลงมา 50 เฮิร์ตซ์หรือว่าเป็น 100 เฮิร์ตซ์ได้ที่ภาพมันจะได้ไฟมันจะไม่กระพริบไม่ปวดตาถ้ามีบางช่วงนะครับถ่ายใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆมาอันนี้อะไรเนี่ยคลิก160โอ้160นี่คือ160แรงม้าหรือเปล่าเนี่ย ใครรู้ คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย ดูอันนี้ไฟกระพริบโซนนี้ไฟกระพริบ ด้านหน้าเดี๋ยวเราก็พามาดูเก็บบรรยากาศเราก็ดูเป็นงานไฮไลท์นี่เขามีอะไรรถไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเขามีนี่ด้วยเดี๋ยวซูมให้ดู
เทคโนโลยีขับเคลื่อนใหม่จากรถจักรยานยนต์ฮอนด้า แรงขึ้นเพื่อลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น ลื่นขึ้นด้วย Piston Oil Jet
Piston on Jet
ESP Plus
ว่ากันไป อันนี้สีขาวสวยเลยคลิก น่าจะเป็นรถที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรเนาะผมว่า มา หน้าตลออ่ะอันนี้อะไร ADV เหรอ ADV 350โหโหดแท้ นะครับ Honda ADV 350 สเปคเราก็ไม่รู้นะฮะเราแค่พามาเก็บบรรยากาศ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋อตอนนี้6 โมงแล้วนี่ ใช่หรือเปล่า อ๋อเขาจะเปิดไอเราก็นึกว่า 6 โมง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถจักรยานยนต์
มาอีกแล้ว
Honda ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43
อันนี้สวย อะไรเนี่ย MG
จากความฝันที่ยิ่งใหญ่เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนานวัตกรรมอันล้ำสมัยอย่างไม่สิ้นสุด ร่วมออกเดินทางไปพบกับความท้าทายค้นหาประสบการณ์ที่แตก
โอ้
ให้กับชีวิต
NT ผมเรียกถูกใช่ไหมเนี่ย ใครสาย บิ๊กไบค์สายมอเตอร์ไซค์เข้ามาหน่อยนะ พิมพ์มาบอกหน่อย ผมสายต้นไม้ครับเลยไม่ค่อยรู้
ขอเชิญทุกท่านสัมผัสโลกแห่ง Honda Mobility World ที่มาพร้อมคอนเซ็ปต์
คันนี้โคตรโหดเลยอ่ะ โหยังโหดอ่ะคันนี้ ไฟมัน อาจจะกระพริบกระพริบหน่อยนะเพื่อนๆ
Power of Dreamer
แล้วก็ตอนนี้ผมซูมอยู่ นะครับ ผมก็จะซูมรถด้วยครับ โอ้โห
เพราะพวกเราคือ The Dream Catcher ผู้ไล่ล่าค้นหาความท้าทายในทุกเส้นทาง ได้เวลาสัมผัสโลกแห่งการเดินทาง ที่ทั้งสนุกและท้าทาย จากรถจักรยานยนต์ Honda
อ่ะเนื่องจากนะครับเนื่องจากเดี๋ยว
เริ่มต้นด้วยรถที่กำลังร้อนแรงที่สุดอยู่ในขณะนี้
เพลงเขาก็จะมีลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะ เก็บภาพให้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ เพลงอีกทีหนึ่ง เราก็มาดูฝั่งนี้เลย
ออกไปพบกับความท้าทายครั้งใหม่ กับที่สุดของ SUV Bike ระดับพรีเมียม
เดี๋ยวผมขอไปดู
ที่กำลังร้อนแรงที่สุดในเวลานี้
โหดๆขอไปดูตัวโหดตรงนี้กัน โอ้ยังโหดอะ
อยากไปทำอะไร ทำ อยากไปไหน ไป อยากจะออกไปท้าทาย ทำไมต้องรอ
ตัวนี้ก็เรียกสไตล์อะไรอ่ะ ออนโรดป่ะ
New ADV 350 Wait for no one.
ได้ยินไหมแต่น่าจะเสียงดังน่าดู เดี๋ยวผมหลบห่างก่อนแล้วกัน
New Honda ADV 350 Wait for No One ออกไปท้าทายทำไมต้องรอ
โหดทั้งนั้นเลย ดูสายน่ารักน่ารัก
นี่คือรถพรีเมียม SUV Bike
นี่ไฟกระพริบ
เพื่อไลฟ์สไตล์แบบ adventure ที่พร้อมพาท่านออกไปเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เปิดโอกาสให้จับจองเป็นเจ้าของก่อนใคร ที่นี่
ไฟมันกระพริบกระพริบก็ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ตัวแข่งและ CBR ยอด
คลิปวิดีโอที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้จัดอยู่ในคลาส
นี่สายโหดสายโหดอยู่ทางนี้ครับอยู่ทางมุมซ้ายมือ
160 อย่างแรงควรได้รับคำแนะนำการพบกันของจ่าฝูงสองวงการ เจชนาธิปจ่าฝูงแห่งวงการฟุตบอลไทย All New Click 160 จ่าฝูงแห่งรถสปอร์ต automatic ความแรงใหม่เกิดขึ้นแล้ววันนี้
สวัสดีครับ คนไทยทุกคน ผมเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก ๆ ครับ ที่ได้รับโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ All New Click
สีสวย
160 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจ่าฝูงของวงการรถสปอร์ต automatic คอนเซ็ปต์160 ได้ในคลิปต่อไปครับ และเตรียมรับชมโฆษณาตัวเต็มได้เร็วๆนี้ อยากแรงแบบจ่าฝูง อย่าพลาดคลิก 160 นะครับ
All New Click 160 นำหน้าไปกับ Performance ใหม่
ก็ ดูกันรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าพวกเพลง นะเดี๋ยวก็เก็บภาพบรรยากาศไปแล้วกัน
โดดเด่นด้วยลุคสปอร์ตใหม่ สีสันใหม่ ทุกการเดินทางสะดวกสบาย อยากแรงต้องแรงแบบจ่าฝูง All New Click 160 นำหน้ายังจ่าฝูง